สวัสดีครับพี่ดีนะครับ วันนี้นะครับ มาดูแผนเรากันนะครับ เมื่อวานก็เด้งซะแรงเลยนะฮะเด้งซะแรงเลยหลุดเทรนเลยนะครับนะฮะกลายเป็นว่า ตอนนี้นะครับ เริ่มสร้างกรอบแล้วนะครับ เริ่มสร้างตัวราคาเริ่มสร้างกรอบ ให้ตัวเองแล้ว นะครับนะฮะ ซึ่งเราเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่อยากได้กรอบเขานะครับนะฮะอยากได้กรอบเขาเราจะรู้ว่านะฮะเขาจะเล่นลักษณะแบบไหนนะครับ หรือว่า ตัวเขาเองนะครับ จะมีพฤติกรรมไปแบบไหนนะครับ เราก็จะทำการ หาจุดเริ่มต้นนะครับตีดูเทรนนะครับนะฮะดูความกว้างของ ตัวชุดนะครับ ชุดแท่งเทียนนะครับ เราก็จะพอวิเคราะห์ได้ว่าถ้าเบรกชุดนี้ขึ้นไปนะครับ เราจะทำอะไรนะครับ ไม่ผ่านชุดนี้ลงมาเราจะทำอะไรต่อนะครับนะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเห็นว่าผมก็ตีผมมาเรื่อยเลยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวตีมาเรื่อยเพื่อสังเกตครับ ดูพฤติกรรมว่าเฮ้ยมันจะไปทางไหน มันจะไปทางไหนนะครับนะฮะเพื่อเราจะได้ action ตามทันนะครับนะฮะ action ตามทันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ day trade หรอกนะครับ หมายความว่าไม่ได้มานั่ง เอ้าผ่านนี้แล้วปุ๊บซื้อคือเปิดปล่อย robot อยู่แล้วนะครับ แต่ robot ผมเนี่ยทำงานคล้ายคลึงกันนะครับนะฮะแต่ก็เลยสามารถที่จะมาบอกเล่าพวกพี่นะครับ ว่า ระบบนะครับเป็นแบบไหนทำงานยังไงนะครับนะฮะใกล้เคียงกันนะครับ เลยเป็นแผนงานนะครับ แผนงานอีกแผนหนึ่งที่สามารถนะครับ ทำ target ได้นะครับนะฮะทำ target ได้นะฮะตอนนี้นะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับนะฮะเหลืออีกแค่อาทิตย์นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะหมดอายุไปนะครับ ตัวอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ สัญญาณล่าสุดนะครับ ยังเป็น sell นะครับ ยังเป็น sell ระบบก็ยังเป็น S อยู่นะครับ ตอนนี้ robot ทุกตัว นะครับ robot ทุกตัวเป็น S หมดเลยครับนะฮะนะฮะ ครับระบบยัง S นะครับนะฮะสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เมื่อวานโดดผึ่งขึ้นมาเลยนะครับนะฮะโดดแล้วกลับมายืนอยู่โซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย923นะครับ923เป็นเส้นล่างสุดนะครับ ตรงเนี้ยเส้นเนี้ยนะครับ เมื่อวานผ่านลงมาปุ๊บแล้วได้กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยังค้างนะครับ ยังค้างอยู่ ในโซน ต่ำกว่า 930 ยังไม่กลับขึ้นไปยืน930 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ L นะครับ เราก็สังเกตดูนะครับ สังเกตดูว่า มันมีชุดก่อนหน้านะครับ ที่มันดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นเราจะให้น้ำหนักที่ 930 เยอะขึ้นหน่อยนะครับ เราก็จะให้น้ำหนักตรงเนี้ยนะครับนะฮะผ่านตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ ไม่สนใจนะครับ ผ่านได้ก็จะต้อง L เต็มระบบนะครับนะฮะผมเชื่อว่า robot ผมน่าจะ L ทันนะครับ เมื่อวานมีแอบ L ปุ๊บ S ท้ายตลาดด้วย <laughs> ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนะครับ Big Wave นะครับ ค่อนข้างไวนะครับ แต่ก็ดีนะครับนะฮะ เดี๋ยวนี้มาดูกันว่า วันนี้มันจะมีการกลับหน้าของทุกระบบไหมนะครับของทุกระบบไหมนะฮะเมื่อคืน ทัวร์ดาวโจนส์เองนะครับ ลบไป300กว่า300กว่าเอง <laughs> ลบไป300กว่าเองนะครับนี่ นะฮะ370นะฮะจุด46จุดนะครับ ถือว่ากดดันดัชนีบ้านเราได้เลยนะครับนะฮะถือว่ากดดันดัชนีบ้านเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่ำกว่าตรงนี้นะครับ เราก็ต้อง S คำใหญ่ ๆ นะครับ แต่ด้วยความที่ระบบมัน S อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มองแค่เด้ง S นะครับ มองแค่เด้ง S แล้วก็จะโฟกัสที่ 930 นะครับนะฮะ930 ถ้าผ่านขึ้นเมื่อไหร่นะครับ มีโอกาส L นะครับ ตัว volume เองนะครับ volume เองเมื่อวานทิ้งลงมานะครับ ทิ้งลงมา ปุ๊บนะฮะแล้วเด้งกลับขึ้นไปนะฮะน่าสนใจนะครับ นะฮะน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดลงมาอีกนะครับเราก็ run S ต่อนะครับ แต่ถ้าแรงซื้อดันปุ๊บปุ๊บกลับขึ้นไปนะครับ ผมเชื่อว่า L ไม่ยากเลยนะครับนะฮะถ้าดันกลับขึ้นไปอีก L ไม่ยากเลยนะครับ ห่างกันไม่เยอะนะครับ ห่างกันไม่เยอะนะครับ แต่ก็ระมัดระวังไปนะครับระมัดระวังไปหลายครั้งที่ volume นะครับ พยายามจะผ่านขึ้นไปผ่านไม่ได้ก็ลงมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย S ยังได้เปรียบเลยครับพี่นะครับ ผมยังบอกพี่ๆนะครับ S ยังได้เปรียบนะครับ ยังได้เปรียบอยู่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นให้ระมัดระวังนะครับนะครับ ผมมองว่ามันลงเนี่ยฮะกลัวจะไหลลงไปแรงๆแล้วลงแรงๆนะครับ อย่างวันนี้ไม่มั่นใจว่าจะเปิดแบบเปิดร่วงลงมาต่ำกว่า low เดิมไหมนะครับนะฮะถ้าต่ำกว่า low เดิมนี่ก็ bye bye เลยครับ อีกยาวเลยนะครับ น่าจะลงอีกยาวนะครับ แต่ target อยู่ตอนนี้ก็มองว่าลองดูที่ 900 ก่อนนะครับนะฮะลองดูที่ 900 ก่อน เมื่อวานเปิดมาได้916.4ไหม916.46แต่ผมจำไม่ผิดนะครับนะฮะผมก็เขียนลงไปในพันทิปละ <laughs> ลืมน่าจะมานี้แหละแล้วก็เด้งขึ้นไปเลยนะครับนะฮะเพราะนั้นตอนนี้นะครับ ลุ้นนะครับ ขาย S ลุ้นให้หลุดลงมาต่ำๆนะครับนะฮะหลุดลงมาต่ำๆแทบจะเป็นนิสัยก็เลยนะ test หลุด 920 ครั้งแรกไม่ว่าจับตรงไหนอ่ะมันจะเด้งตลอดเลย <laughs> ก็แปลกดีนะครับ ก็แปลกดีเมื่อวานกลายเป็นถ้าเล่น day trade นะ L ได้เปรียบเลยนะ วิ่งมาหลายจุดเลยอ่ะ <laughs> นะครับ เพราะนั้นเรามาระวังครับนะฮะใกล้หมดสิ้นเดือนแล้วก็ทิศทางโมเมนตัมเขายังลงแรงเลยครับ เห็นไหมฮะ จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เทรนมันไหลลงมาแรงเพราะฉะนั้น เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ